สวัสดีครับ ต่อกันที่ข้อที่ 33 สามัญปี 56 นะครับ โจทย์บอกว่าเมื่อผสมสารละลาย A กับสารละลาย B ที่มีความเข้มข้นเท่ากันนะครับในปริมาตรที่กำหนดตามตารางนะครับข้อใดได้สารละลายบัฟเฟอร์นะครับก็เรื่องบัฟเฟอร์นะครับ จะพูดยังไงดี เด็กๆก็ต้องจำความรู้พื้นฐานของบัฟเฟอร์ให้ได้นะครับว่าบัฟเฟอร์เนี่ยมันมีการผสมอยู่กี่แบบนะครับหลักๆเอาดีหลักๆนะครับก็จะมีอยู่ 4 แบบ แบบแรกเนี่ยก็คืออะไรนะกรดอ่อนนะครับกรดเนี่ยผมขอย่อด้วยตัว A cap นะครับนะฮะเอากรดอ่อน เต้เขียนไว้ให้นิดนึงนะครับผสมกับเกลือ ที่มีคู่เบส ที่มี คู่เบสนะครับกรดอ่อนผสมกับเกลือที่มีคู่เบสแบบที่2เนี่ยก็คือเอาเบสอ่อน นะครับผสมกับเกลือ ที่มี คู่กรด นะครับนี่คือแบบ2แบบแรกเป็น2แบบที่สารเนี่ยไม่ได้ทำปฏิกิริยากันนะครับก็คือเอามาผสมกันตรงๆตามนิยามเลยนะครับแล้วก็อีก2แบบอันนี้เต้เปลี่ยนสีปากกานิดหนึ่งนะครับก็คือเป็นแบบที่สารเนี่ยผสมกันแล้วก็ต้องทำปฏิกิริยากันก่อนจึงจะเกิดบัฟเฟอร์ได้นะครับก็มีอยู่2แบบหลักๆนะครับหลักๆผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดปลีกย่อยนะครับก็คือ1เลย เอา กรดอ่อน นะครับมาผสมกับเบสแก่ แต่ว่าอย่าลืมว่าเบสแก่เนี่ยต้องเป็นฝ่ายหมด นะครับหลังจากเกิดปฏิกิริยาเสร็จเนี่ยเบสแก่ต้องเป็นฝ่ายหมดนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่เจอบ่อยๆก็คือเบสอ่อน นะครับผสมกับ กรดแก่ แต่ว่ากรดแก่เนี่ยต้องเป็นฝ่ายหมด นะครับเพราะฉะนั้นการผสมบัฟเฟอร์การเตรียมบัฟเฟอร์ก็จะมีอยู่2วิธีหลักๆคุณเข้าใจคำนี้นะ <laughs> หลักๆ <laughs> ก็จะมีอยู่2วิธีหลักๆนะครับก็คือผสมโดยสารเนี่ยไม่เกิดปฏิกิริยากัน ไม่เกิด ปฏิกิริยากันแล้วก็อีก2แบบหลักๆด้านล่างของเราก็คือผสมโดยสารเนี่ยเกิด ปฏิกิริยากันนะครับขีด3ขีดอ่านว่าปฏิกิริยานะครับเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้ ตัวผมเนี่ยผมจำนิยามค่อนข้างแม่นนะครับผมก็ไล่เช็ค choice ทีละ choice ครับอันแรกเนี่ยมันเป็นกรดอ่อนผสมกับเบสแก่เห็นไหมครับกรดอ่อนผสมกับเบสแก่ถ้าเบสแก่เป็นคนหมด นะครับก็จะเป็นบัฟเฟอร์ทันทีเลยแต่ว่า ด้วยความที่ปฏิกิริยาเนี้ยโจทย์เนี่ยให้ความเข้มข้นของสารทุกตัวเนี่ยเท่ากันหมดนะครับจากสูตรโมลาร์เท่ากับโมลส่วนด้วย dm กำลัง3เนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นว่าถ้าโมลาร์ของทุกตัวมีค่าเท่ากันหมดเราสามารถใช้ปริมาตรแทนโมลได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าโมลาร์มันเท่ากันหมด dm มันก็คือโมลเลยโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผมเห็นเลยว่า เขาใส่กรดอ่อนเนี่ยไปน้อยกว่าเบสแก่ถ้าปฏิกิริยามันทำกัน1ต่อ1ซึ่งมัน1ต่อ1อยู่แล้วนะครับถ้าใครไม่เชื่อก็ลองเขียนสมการดูก็ได้แต่ผมอันนี้คือผมแค่เขียนให้ดูนะครับในความเป็นจริงเนี่ยถ้าคุณเขียนทุก choice เนี่ย โอ้ไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะครับแต่นี่เต้เฉลยละเอียดให้ดูนะครับ COONA นะครับเมื่อกี้ผมก็อัดไปเสร็จแล้วรอบหนึ่งอะโจทย์ข้อนี้แล้วผมมานึกว่า เผื่อบางคนเขาเขียนสมการ ในใจไม่ได้อีกผมเขียนให้ก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยนะเป็นปฏิกิริยา1ต่อ1นะครับถ้าเป็นปฏิกิริยา1ต่อ1เนี่ย ใครที่ใส่ไปมากกว่าคนนั้นก็จะเหลือใครที่ใส่ไปน้อยกว่าคนนั้นก็จะหมดเพราะฉะนั้นตัวนี้ กรดแอซิติกเนี่ยหมดแน่นอนนะครับแล้วก็เบสแก่เนี่ยเหลือถ้าเบสแก่เหลือเนี่ยไม่ใช่ละไม่ใช่ buffer แน่นอนกอไก่ก็ตัดทิ้งไปเลย นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับไปดูขอไข่ต่อตัวนี้ก็ลองเขียนสมการดูก็ได้นะครับถ้าใครเขียนสมการในใจยังไม่ได้แต่เต้แนะนำนะถ้าใครดูวิดีโอนี้เพื่อ เอาไปสอบนะครับคุณควรจะเขียนสมการ1ต่อ1พวกนี้ในใจให้ได้นะครับมันก็จะได้ KNO3 โพแทสเซียมไนเตรตกับ SCN ไซยานิก acid นะครับซึ่งเป็นกรดอ่อนเนาะนะครับ2ตัวนี้เนี่ย ไนตริกเนี่ยใส่ไปน้อยกว่านะครับไนตริกก็จะเป็นฝ่ายหมดนะครับตัวไนตริกก็จะเป็นฝ่ายหมดเมื่อไนตริกเขาหมดนะครับสุดท้ายในระบบก็จะเหลือแค่โพแทสเซียมไซยาไนด์กับกรดไซยานิก acid เป็นกรดอ่อนกับเกลือที่มีคู่เบสเห็นไหมครับกรดอ่อนกับเกลือที่มีคู่เบสเข้านิยามเลยฮะเห็นไหมเข้านิยามเป๊ะเลยนะครับ นะครับก็ตอบข้อขอไข่ได้เลยนะไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ว่าคอควายงองูจอจานเนี่ยเผื่อใครสงสัยเดี๋ยวเต้อธิบายให้ฟังนะครับคอควายเนี่ยนะครับเอาแอมโมเนียนะฮะแอมโมเนีย NH3 ผสมกับกรดไฮโดรคลอริก HCl ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแอมโมเนียมคลอไรด์ NH4Cl ตัวนี้ไม่มีน้ำนะครับในสมการจะไม่มีน้ำแล้วก็2ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาใส่ เบสอ่อนไปน้อยกรดแก่ก็เหลือนะครับถ้าเอาเบสอ่อนผสมกับกรดแก่แล้วกรดแก่มันเหลือเนี่ยมันไม่ใช่ buffer ครับนิยาม buffer กรดแก่ต้องหมดเนาะคอควายก็ผิดแน่นอนนะครับแล้วก็งองูเนี่ยถ้าเด็กๆสงสัยกันก็จะสงสัยงองูกันเยอะนะครับส่วนใหญ่เนาะนะครับก็จะสงสัยงองูกันเยอะงองูเนี่ยบางคนคิดว่ามันเกิดปฏิกิริยากันได้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าผมรู้ได้ยังไงดีกว่าว่ามันเกิดปฏิกิริยากันไม่ได้อ่ะคุณลองเขียนสมการดูสินะครับถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมมันเกิดปฏิกิริยาไม่ได้เนี่ยครับนี่คือสาเหตุที่เต้ตักเตือนมาตลอดว่าสมการเนี่ยบางตัวเนี่ยสมการ ธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันต้องหัดนะมันต้องหัดเขียนจริงๆนะครับก็ NaOH นะครับทำปฏิกิริยากันอ่ะคุณดูลองดูนะถ้ามันเกิดปฏิกิริยากันเนี่ย Na ตัวนี้ไปจับกับ OH มันก็จะได้เป็น NaOH ถูกไหมครับแล้วก็ไอตัว PO4 ตัวนี้นะฮะไปจับกับ Na ตัวนี้มันก็จะได้เป็น Na3 PO4 คุณเห็นไหมครับว่าถ้าคุณเอาบวกตัวหน้า วิ่งไปจับกับลบตัวหลัง มันจะได้ตัวนี้ แล้วถ้าคุณเอาบวกตัวหลังไปจับกับลบตัวหน้า มันก็จะได้ตัวนี้ สุดท้ายคุณเห็นฝั่งสารตั้งต้นไหมครับว่าสารตั้งต้นเป็นอะไร ผลิตภัณฑ์เป็นไอ้นั้น เห็นไหมฮะ ปฏิกิริยาลักษณะนี้ครับนะถ้าคุณเขียนสมการแล้วแบบผลิตภัณฑ์มันออกมาเป็นตัวเดิมกับสารตั้งต้นนะครับ แสดงว่าจริง ๆ แล้วปฏิกิริยานี้มันไม่เกิดด้วยซ้ำมันเกิดไม่ได้ปฏิกิริยาการ แลกเปลี่ยนไอออนเนี่ยนะฮะ ปฏิกิริยาพวกนี้ถ้าคุณสลับตำแหน่งกันแล้วมันเป็นตัวเดิม คือปฏิกิริยามันเกิดจริงไม่ได้นะครับ วิธีสังเกตง่ายๆ โดยไม่ต้องเขียนปฏิกิริยาก็คือ ถ้ามันมีส่วนที่เป็นไอออนบวกเหมือนกัน หรือส่วนที่เป็นไอออนลบเหมือนกันปฏิกิริยาจะเกิดไม่ได้ทันที เพราะว่าพอมันสลับปั๊บมันจะเป็นตัวเดิมนะครับ คุณเห็นข้อนี้ไหมนะครับ ก็คือ Na กับ Na มันมีส่วนที่เป็นไอออนบวกเหมือนกัน เราเห็นปั๊บเรารู้ทันทีเลยว่าปฏิกิริยามันเกิดไม่ได้นะครับปฏิกิริยามันเกิดไม่ได้ ตรงนี้ใคร ยังงงยังสงสัยยังไงอยู่ก็ลองไปทบไปทวนดูนะครับ ลองไปทบไปทวนดูนะครับ แล้วก็ไอ้ยมีคนโทรมา เดี๋ยวผม เฉลยให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ก็ สุดท้ายเนี่ย อ่อนมันหมดแก่มันเหลือ นี่ก็ไม่ใช่ buffer แน่นอนนะครับ ก็มั่นใจนะครับ 33 ตอบข้อขอไข่แน่นอนนะครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
สวัสดี